ทักทายกับทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้พาทุกคนมาแล่ ไข่ปลาทอด เจ้าขี้มิน เจ้าเครื่องเลยค่ะ ขี้มินหัวเทียมเจ้าไปเลยนะคะตอนนี้ โอ้เหลือแต่ทอดแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่กันว่ารสชาติมันจะร้อยกว่าคนไหนนะคะ พลิกแบบระวังอย่างแรงทุกคน เล่นไปกลางพลิกไปกลาง น้ำมันที่เห็นมันจะสีเหลืองๆเพราะว่า เราเทมที่มันเจ้าไปไข่เจ้าที่ไข่ปลากันค่ะ ถ้ากลิ่นนี่หอมมากทุกคน แต่รสชาตินี่ไม่รู้ทาเลอย่างเดียว ทุกคน ตอนที่หยิบชิ้นเท้าไปทอดนะทุกคน มันพองอ่ะ ตอนยังไม่ทอดมันก็บางดี พอทอดแล้วถึงมันพอง พอพองถึง ถึงซากลัวว่า ข้างในที่ไม่สุก ก็เลยว่า คว้านเล่เป็นชิ้นบางๆ สุดท้ายไม่สุกจริงๆทุกคน เนี่ยมันจะเป็นอยู่พันนี้เปียกๆ นี่เปียกๆพันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยค่ะ มันเปียกๆพันนี้มันน่าจะไม่สุกนั่นแหละ เดี๋ยวกูจะต้องถอดไหมซ้ำอีกทีนึง พลิกไปตะนู่นเลยอ่าประมาณ พลิกไปประมาณนี้ เราต้องทอดใหม่นั่นแหละ ค่อยๆอ่อนมา คือ นี่ไม่สุกไม่ได้กินเถอะทุกคนเอ้ย ไฟก็ไม่เปิดนะถ้ามันกลางเดือดเลยไม่ไข่ขึ้น ช่วยชาติประหยัดพลังงาน เดี๋ยวครูยายเปิดไฟยิด เตรียมกินยิดนี่
แกงตาปุ้ยบอก
อืม เออ พอผ้า พอผ้าแล้วทุกคน ถึงพอเราทอด โอเค น่าจะสุกแล้วแหละพันนี้ ใช่ ตอนนี้เหลือแต่แต่ชิมเลยว่าร้อยไม่ร้อย โอเค ไข่ปลาเตาขี้มิ้นทอดนะคะทุกคน